ท่านรองคะขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้ายนายตำรวจค่ะ ซึ่งตอนหลังเนี่ย ได้มีการเปิดเผยรายชื่อแล้วพาดพิงบุคคลในตำรวจสองคนก็คือท่านสานิตแล้วก็ท่านสุรเชษฐ์ ว่าจะมีการเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าในพื้นที่นครบาลเนี่ยซื้อขายสูงกว่าภาคแปดเนี่ยถึงสองเท่าและในส่วนของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยถูกมองว่ามีความใกล้ชิดกับท่านแล้วก็มีอำนาจใหญ่กว่าพลตำรวจเอกเสียอีก
มันเป็นเป็นไปได้ไงล่ะนะ มันเป็นไปไม่ได้ ผมเองก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยเลย ก็เดี๋ยวเขาว่ากันไปนะให้เขาตั้งกรรมการสอบสวน ใครผิดใครถูกว่าเป็นตามพยานหลักฐาน ว่าไปตามนั้นนะ
แต่ในเคสนครบาลนี้ได้จะต้องลงไปตรวจสอบไหมคะว่าสองเท่านี้คืออย่างไร
แล้วเขาก็ต้องไปตรวจสอบหมดอ่ะ นะ ก็ต้องไปตรวจสอบถ้า ถ้ามีข้อ ถ้ามีคนที่เข้า ยื่นข้อขัดแย้งไง นะ ไม่ต้องห่วงอ่ะแล้วก็ทำไปก็แล้วก็ทำไปตามพยานหลักฐาน ทุกๆอย่างนะครับ
ในส่วนของท่านสุรเชษฐ์เขามีการพาดพิงว่าเกี่ยวข้องสนิทกับท่านโดยไปทำโผตำรวจ
เอาก็เกี่ยวก็เกี่ยวไงจะเกี่ยวเกี่ยวก็เกี่ยวก็ทำงาน เกี่ยวก็ทำเกี่ยวทำงานไม่ได้เกี่ยวเรื่องไปไป ต้องไปโยกย้ายผมไม่เป็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของทางผบ.ตำรวจเขาว่าไป ว่าไปเขาจะใช้เขาจะไม่ใช้เกี่ยวมาเกี่ยวข้องอะไรกับผมอะ
เพราะหลายคนไปมองว่าท่านสุรเชษฐ์คือเป็นเหมือนกับแบบคนทำโผเป็นผบตรน้อยอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะท่านเราจะ
ฮัลโหล พูดไปพูดไปเอง ก็ตั้งกรรมการสอบเลย สอบเลย นะอย่าไปพูดอย่างนั้น พูดว่านะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงตั้งตั้งได้เลย
อย่างนี้มันสะท้อนไหมคะว่าในวงการตำรวจเองเนี่ยอาจจะมีการขัดแข้งขัดขากันภายในด้วยหรือเปล่าคะถึงมีข่าวลักษณะนี้ออกมา
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ก็ดูก็ดูเองก็ดูเอง นะครับ
ท่านคะมัน